วันนี้ผมจะลอง test ขับ R16 ว่ะแล้วสาวที่ซ้อน R15 แต่ละคนนี่โอ้มีแต่เด็กๆก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับกับพี่น้องชาวสายแอบทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องๆ3คนนะครับวันนี้ผมจะลอง test ขับ R16 ว่ะR16 เลย <laughs> R16 ครับลอง test ขับ R16 แล้วก็ไปกับน้องโยนะครับเราไปรอดกันหน่อยเฮ้ยวันนี้มีอะไรนะ
คอนเสิร์ตพีโอ
เฮ้ยวันนี้มีคอนไป
เลิกไม่พูดสิครับ
ฮะ
ไม่โฆษณาไม่เข้าไม่พูด
ไม่เข้าใช่ไหมไม่ใช่คอนเสิร์ตบูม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 แล้วก็เป็นรถของน้องเหินนะครับที่อยู่ในช่องฮันนี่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  ฮันนี่ไบเกอร์นะครับโอเคไปกันเลยเหรอเดี๋ยวลองลั่นR16 ดูครับ <laughs> โปรดเรียกเขาว่า พี่กิต R16 ดีเถอะว่าโทรศัพท์ โอ้วันนี้เรามีสายซ้อนนะครับ R3 ตัวแรงของเมืองเลดครับจำได้ไหมคนนี้อยู่ในคลิปของน้องยูฟ่า <laughs> ด้วยนะครับวันนั้นแก จอดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงผมก็ไม่รู้ว่าแกเป็นแกนะครับก็จนแกมาเจอคลิปก็เลยได้พูดคุยกัน <laughs> ท้ายก็ไปด้วยกันเรื่อยๆครับไปด้วยกันตลอดเลย น้องโย
อันนี้ เห็นว่าถนนยังนะ
street art น้ำรอด ผมก็ชิวมืด
ผมก็มืด
<laughs> โอ้ยคืองามเด้อวะโอ้ยไฟหนาคืองามแท้บ้า
โอ้ยเฮ็ดเรื่องดูคติว่าพลาดว่ะ
ท่านฮะ
เสียใจเลย
วะ ออกทางนี้เลยออกทางนี้ดีกว่าไฟแดงเมื่อไหร่ ยาวดีปะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันนัดไปเด้อนัดไปเด้อ อย่ามาครับผมไม่เฉยเด้อ เอาจริงเด้อเนี่ย <laughs> เดียดเว้ย เฮ้ย R15 เขาขี่ดีแล้วเนี่ย พี่หน้าเหรอสาวๆซ้อนกันเยอะเลย สาวๆที่ซ้อน R15 นี่แม่งแต่ละคนนี่โอ้มีแต่เด็ดๆเลย <laughs> โอ้ยมากหลาย อ้าวหลงเกียร์ <laughs> เฮ้ยหลงเกียร์เขาอีก โอ้ รถผมเป็นเกียร์กลับนะครับ แต่พอมาขับรถน้องนี่ต้องตั้งสมาธินิดหนึ่งว่าพอเข้าเกียร์ต้องยกนะ
Okay.
เจ้าของรถเนี่ยเป็นคนศรีสะเกษนะ เฮ้ยสุรินทร์เธอ <laughs> ไปละ อันนี้ลองขี่เล่นกับ R3 ดูครับ โอ้เสียงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไฟ แม่งไฟบอกแม่งครบเลยอ่ะ มีไฟบอกเกียร์ด้วยมีความเร็วน้ำมัน นะครับ เวลาครับรอบ เป็นดิจิตอลหมดเลยนะ เฮ้ยบันห้ารถเท่าไหม <laughs> อีหยังวะ เป็นยังสั่นวะฮะนะ ใช้ได้ใช้ได้ว่ะ ก็ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันเด้อ ก็ฝากไปติดตามน้องเหินด้วยนะ ชื่อผู้สาวหรอกชื่อฮันนี่ <laughs> หนุ่มหล่อนะครับซ้ายซ้ายซ้าย เอากามกู หลงเกียร์ตลอดเลยนะฮะ คือที่หลงเกียร์นี่เพราะว่ารถผมจะเป็นลักษณะเกียร์กลับนะครับเป็น reverse เกียร์ โอ้ R3 คือรอดครับแต่ว่ารถปกติเนี่ยเขาจะเป็น เกียร์หนึ่งกดลงใช่ไหม แล้วเกียร์สองแล้วก็งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นฮะ แต่ของผมก็เป็นเกียร์หนึ่งดึงขึ้นก่อนแล้วก็เกียร์สองตบลงเกียร์สามกดเอากำ ถากูเนี่ย โมท่านเขาละกู จวดแล้วเนาะ MT03 เอาไปพี่น้องไปเดี๋ยวเลย โปรดเรียกค่าว่า R16 นะครับ R16 เด้อ อารมณ์มันแบบว่าขี่หล่อ ได้อยู่
คันบักใหญ่ว่าได้โชคอัพอ่ะ คนละเบียงเลย
<laughs> R15 โช้คอัพด้วยนะ upside down ว่ะแต่ว่า
ลูกเมียหน่อยล่ะ ใส่โอ้ยผู้ใดรู้จัก
แม่นป่ะ
เขาเอิ้นจังได๋ว่า MTO3
MT03 โอ้คิดอะไรเนี่ยวะดีเหรอ เดี๋ยวเขาบอกผมผิดด้วยล่ะไม่จบหรอก
เวลาลูกเมียหน่อยไปใส่โอ้ยผู้ใดรู้จัก
ลูกไม่รู้ จากไหนเนาะคนขับแม่งโคตรหล่อ หำเคียวอีกต่างหาก <laughs> ปาดไฟแดงเริ่มพี่น้อง งามหลายสาวละเอียด
เอาหมอนในกระเป๋าออกมานอนเลยนะกระเป๋าใบใหญ่ๆ
ใส่
เอากระหมอนในกระเป๋าออกมานอน
ของนี่นี่วะ <laughs> หมอนยังไงนี่ บ่เป็นหมอนนี่นี่ ผ้าห่ม เอาเถินไฟแดง เงินหลายใส่ก่อ
อากาศตกไฟเลย
จักเสาไป จักเสาวะ
ไฟเลย
<laughs> หมอนี่จับยังไง <laughs> อ๋อใช่ ตอนนี้เรามาถอกให้หมดปลาย เบียดให้หมดปอก แม่มึงหายเลยบ่ดิ ใจเย็นหัวหน้ากูว่าขึ้นลอยอยู่ <laughs> อย่ามาเด้อ กูเบรกว่าท่านเนี่ยต่ำเนี่ย เฮ้ยมันขี่ดีอารมณ์แบบว่าสปอร์ตจริงนะแต่เบรกมันแบบ คือเราก็ยังไม่ค่อยชินอ่ะ เบรกยังไว้ใจไม่ค่อยได้อยู่ <laughs> ฮะ เอาเลยป่ะ เฮ้ยสูสีสูสี ไอ้ ไปซ้าย เฮ้ย <laughs> ตาย คอยถามเจ้าเดี๋ยวละ โอ้บ่น้ำดอกสิตีข่อย
เปลี่ยนรถขี่แล้วเขาจำว่าได้
โปรดเรียกข้าว่ากิจ R16 นะครับ ฝ้าไปก่อนแล้วสิเตีย โอ้มันกระถากูเนี่ย เดี๋ยว มันจะตัดแล้ววะเนี่ย ใจเย็นอย่าเพิ่งตัด เขามาต้องนอนหนูนี่เขาว่าดีดเบิดขึ้นเลย <laughs> เฮ้ยแซงเว้ยแซงเว้ย เฮ้ยอารมณ์มันสปอร์ตมาเต็มเลย สปอร์ตแบบขี่ชิวนะ ขี่ชิวขี่หล่อ ประมาณนั้นแหละ โอ้ออกตัวหายเลยว่ะ
โอ้ยดูแบบนี้
เดี๋ยวมันสงสัยมันจะเอาพี่4R ให้มั้ง คันนี้ไม่เหมาะกับพี่หรอกรอ V4R ไปเลยดีกว่าพี่เอ้ย
ถามเยี่ยมพร้อมกันเยี่ยมเยี่ยมที่จากกัน
ว่าเปลี่ยนดอกคันนั้นแต่เก็บไว้เป็นไอ้นี่ยังก่อสะสมมาไปถามเขาเจ้าว่าหันมา เหลียวเบื้องหน้าว่านสิตีกันหาขวมัน <laughs> ฮะ เดี๋ยวถ่ายไปเติมพุ่นเนาะ
Okay.
จังสิเติมได้หลายบาทนะ อันนี้น่าจะประมาณ20 บาทก็เต็มแล้ว30 บาทเต็มหมดเลย เต็ม20 บาทแล้วฮะ แต่ถ้าไปเติมญี่ปุ่น
เดี๋ยวมัน4 บาท
เอา4 บาทเต็มหรอวะ
ถ้าเองทางหน่อย
4 บาทนะ มันเป็นแต่ประหยัดแท้ที่น้องโอ้แต่หมื่น
มีอะไรกี้ไปหอหน้าปั๊มก็เบิดแล้ว
เหินจะไปนั่งขั้นนั้นไปเหิน คอยว่าฮะ คอยว่าตะลิตนมันวะ
มันกินครับโคตร ตอนมันได้สติ๊กเกอร์อยู่ด้วย
สติกเกอร์วะ อ๋อสติกเกอร์เหลืออยู่แผ่นหนึ่งนะสีโคตรเขี้ยวเลยไฟแมงดาคักเลย วันนี้ไม่ต้องนอนหรอกเขา ไปผ้าเดียดอยู่มัดเคลื่อนหรอวันนี้ เดียดพี่น้องเดียด ว้าท่ามี เปิดอะไรนะเขาเรียกว่า เปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยมีครับไฮ สวัสดีพี่น้องแล้วตอนนั้น <laughs> ถ้าทางฝั่ง ทางพี่น้องฝั่งลาวคงจะบอกว่าสบายดีแจ้งสั่นวะ คอยเป็นอยู่เด้อ <laughs> โอ้ยรถเขา โอ้เมื่อน